ครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าค่าการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือว่า Facebook นะครับเขามีการทำงานอย่างไรนะครับ Facebook นะครับ ต้องการการมีส่วนร่วมในการสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ค่า engagement นะครับก็คืออะไรนะครับ เรามาฟังกันนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างนี้นะครับ เราทำคลิปลงหรือโพสต์อะไรลงก็แล้วแต่ในกระบวนการของเฟซนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของการโพสต์ลง คนที่เห็นโพสต์ของเราที่โพสต์ลงไปนะครับ ต้องมามีส่วนร่วม เขาต้องการมีส่วนร่วมแบบไหนนะครับ มันก็ต้องดู การจะเพิ่มอีโมจิการใส่สติกเกอร์ การพูดคุย การคอมเมนต์นะครับ มันก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ แสดงว่าคลิปนั้นมีการตอบโต้กันแบบมีคุณภาพนะครับ ผู้โพสต์โพสต์ลงมีคนดู คนดูคอมเมนต์พอคอมเมนต์เสร็จนะครับ คนที่เป็นเจ้าของโพสต์มีการตอบกลับนะครับ ยิ่งตอบกลับเป็นข้อความเป็นตัวหนังสือ แบบนี้เขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือมีส่วนร่วมกันทั้งสองฝ่าย เป็นการสื่อสารสองทาง รู้สึกมีประโยชน์มีความสำคัญ ทาง AI ของเฟซเขาก็จะจับระบบการนำส่งว่าแสดงว่าคลิปนี้มันมีเรื่องที่ดี เรื่องที่น่าสนใจและมีประโยชน์ ถึงมีการพูดคุยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็มีการส่งต่อกันไปนะครับ มันได้ทั้งสองก็คือคนที่โพสต์ลงไป คนดูสนใจเข้ามากดถูกใจแล้วมากดคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เสร็จคนที่โพสต์ก็สามารถที่จะมาตอบกลับคอมเมนต์นั้นๆนะครับ การตอบกลับก็เปิดค่าการมีปฏิสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมทั้งฝ่ายผู้โพสต์และผู้ตอบนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมันก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ท่านที่ดูโพสต์แล้วท่านตอบก็มีประโยชน์ ท่านที่โพสต์แล้วมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนก็มีประโยชน์ เอาง่ายๆคือเขาตอบอะไรมาเราตอบกลับให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากสำหรับทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีส่วนร่วมทั้งสองฝ่าย ค่า engagement ค่าการมีส่วนร่วมก็เพิ่มทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นผลดีของทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับทำโพสต์ดีมีคุณภาพมีคอนเทนต์ที่ดี ทุกคนมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีการตอบกลับขนาดถ่ายรูปต้นไม้ถ่ายรูปใบหญ้าถ่ายรูปสัตว์ถ่ายรูปหอยปูปลาอะไรทั้งหลายแหละสมมติมีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์อ้าวคอมเมนต์นี้มันเริ่ม run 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 นะครับ หรือแม้แต่โพสต์ไหนที่เราคิดว่ามันตายไปแล้วนะครับ ตายคือไม่มีการตอบโต้ปฏิสัมพันธ์ แต่ถ้าเราไปไล่ดูปุ๊บไปเจอเห็นคอมเมนต์ของเพื่อน เราไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อน โพสต์นั้นของเรานะครับ มันจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเป็นการ rerun เทคนิคนี้อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูโพสต์เก่าๆของตัวเอง อาจจะไปกดแชร์แชร์ออกไปนะครับ แชร์ออกไปในกลุ่มบ้าง แชร์ออกไปหน้าสตอรี่บ้าง แชร์ไปหน้าฟีดของตัวเองบ้าง หรือเข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อน เพื่อทำให้ โพสต์นั้นไม่ตาย และเป็นการรีรัน รีรันให้โพสต์นั้นมีชีวิตมีชีวากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วลุยนะครับ รู้เคล็ดลับ รู้เทคนิค รู้อัลกอริทึมของระบบแล้วนี่ก็ทำไปนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ เรายังไม่รู้หรอกครับว่าคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่พังหรือคลิปที่ปังนะครับ ถามว่าคอนเทนต์ดีไม่ดีก็มีความสำคัญ แต่คอนเทนต์ดีไม่ดี สังเกตไหมครับ คนจะดัง คอนเทนต์ไม่ดีก็ดังได้ แต่คนที่ทำคอนเทนต์ดี มีองค์ประกอบ มีการศึกษามาอย่างดี ย่อมได้เปรียบนะครับ แล้วก็จะยืนยาวนะครับ คนในระบบของโลกออนไลน์นะครับ การหาเงินในอากาศ มันจะมีอยู่คนอยู่ 3 ประเภทนะครับ คน 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือประเภทหล่อสวยนะครับ ประเภทนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนติดตาม ติดตาม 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 แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ แชร์ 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 คนประเภทนี้ก็คืออย่างพวกดารานะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือประเภทตัวตึงนะครับ ตัวตึงทั้งหลายแหละ ไม่ว่าพวกตลกโปกฮาหรือความบันเทิงอะไรต่างๆ ประเภทนี้ก็มีผู้ติดตามก็มี FC เพราะคนเรามันมีแฟนคลับมี FC คนละแบบคนละแนวอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ประเภทที่ 3 ประเภทที่ให้ความบันเทิงให้ความรู้ในด้านชั้นนั้นๆ มีทักษะมีสกิลในเรื่องต่างๆนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่ครับ คน 3 ประเภทนี้อยู่ในโลกออนไลน์ก็แยกไป เพราะว่ามันจะมี FC มีแฟนคลับที่เป็นหมวดหมู่ของใครของมันอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ การโพสต์ทุกครั้งเนี่ยให้ใส่แฮชแท็กในเนื้อหาที่เราเกี่ยวข้องด้วย จะเป็นประโยชน์ด้วยกับทุกท่านที่เราโพสต์ออกไปนะครับ เพราะแฮชแท็กก็คือการบอกให้ AI ในระบบรู้ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เราทำอะไรอยู่นะครับ เกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆ การคอมเมนต์เพื่อนเหมือนกันนะครับ ต้องคอมเมนต์เนื้อหาที่มีอยู่ในระบบ ที่มีอยู่ในที่เขาโพสต์ไปด้วยนะครับ มันจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็กดถูกใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนท่านที่ยังไม่รู้จะได้รู้นะครับ การให้ความรู้เป็นทานนะครับ เป็นทานอันสูงสุดนะครับ มากกว่าอามิสทาน การแบ่งปัน การส่งเสริม การสนับสนุน การให้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีของทุกๆคนที่จะได้แบ่งปัน ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้การทำบุญอีกแบบในรูปแบบหนึ่งที่คนคิดไม่ถึงนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ สวัสดีครับ